สำหรับเครื่องปรุงอื่นๆมีอะไรบ้างนะคะ มีน้ำมันพริกเผา นะ เดี๋ยวใส่ลงไปในไข่เลย เสร็จมีวิปครีม วิปปิ้งครีม มีหัวหอมใหญ่ต้นหอมขึ้นฉ่ายพริกชี้ฟ้า มีน้ำซุป มีน้ำแป้งมัน มีน้ำตาลทราย น้ำมันหอย โอเค ได้แล้วนะ น้ำตาล น้ำมันหอย ผงกะหรี่ ผงกะหรี่ โอเคหมดแล้ว เสร็จใส่ วิปครีมนะ วิปครีม เราใส่นี่นะ หอมใหญ่ ต้นหอมโคนขึ้นช่าย เสร็จแล้วใส่น้ำแป้ง เสร็จแล้วใส่ ไข่กับน้ำมันพริกเผานะ มันจะเป็นสีใช่ไหม ข้นเลยอ่ะ ใส่น้ำซุปอีกแล้วนะ แห้งเหลือเกิน ไข่มันยังเป็นก้อนอ่ะ มันต้องให้เป็นไข่แบบครีมๆอ่ะ ยังไม่เก่งเดี๋ยวค่อยฝึกต่อไป พอแล้ววันนี้ เอาชิม แล้วก็ตักราดบนปู ชิมนะ